ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้
ภายใต้การบริหารงานของนางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยจัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสามัญศึกษา จะจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดและความสนใจของตน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวยุพาชุนแฉ่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว พร้อมด้วยนางสาวอรนุชแสนสนอ ครูกศนตำบลสาราแดง และคณะครูสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เรื่องโครงการโรงเรียนคุณภาพ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ระหว่างศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว กับโรงเรียนไผ่ดำพิทยาคม ราชมังคลาภิเษก รวมแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ เขตบริการของโรงเรียน หลุดออกนอกระบบการศึกษา กลับเข้าระบบการศึกษา วันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยระบบ Digital Testing มีสนามสอบ สาม สนามสอบดังนี้ หนึ่ง สนามสอบโรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยา สอง สนามสอบโรงเรียนหมอนทองวิทยา สาม สนามสอบโรงเรียนดอนฉิมพีพิทยาคม โดยมีนายอำไพขาขันมรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา นิเทศสนามสอบ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการสกรก้าวตามรอยประวัติศาสตร์ สู่การเรียนรู้ในปัจจุบัน ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังนี้ หนึ่ง วัดชัยวัฒนาราม สอง พิพิธภัณฑ์สามเจ้าสามพระยา สาม วัดพระศรีสรรเพชญ สี่ วิหารพระมงคลบพิตร โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จัดกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยมีร้อยตำรวจเอกธนาสิทธิ์ยุทธกุลพิพัฒน์ และร้อยตำรวจโทสมชัยสัญจร รองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยว เป็นวิทยากรด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ณโรงเรียนสุเหร่าปากคลอง ยี่สิบ ตำบลดอนฉิมพี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ สอง เมษายน รวมใจพักเจ้าฟ้านักอ่าน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่ หนึ่ง ณ โรงเรียนฟาวซุนอาบิดีน มีกิจกรรมดังนี้หนึ่ง เปิดพจนานุกรม สอง ตอบคำถามเกี่ยวกับพระราชประวัติ สาม กิจกรรม English is Fun สี่ กิจกรรมภาษาอังกฤษน่ารู้ ห้า กิจกรรมอักษรพาเพลิน หก กิจกรรมคณิตศาสตร์เจ้าปัญหาวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถาม สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมประยูรสุข สำนักงานสกรประจำจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีนายอำไพคาขันมรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มอบหมายให้นายปิยทัศน์ระดมเพ็ง ครูกศนตำบล เข้าร่วมเป็นกรรมการ การประกวดคลิปวิดีทัศน์ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับกลุ่มสุดฝั่งบูรพา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชลบุรี วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมงานเปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านบางน้ำเปรี้ยว บี เอ็น พี Open House สองพันยี่สิบห้า โดยมีนางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน ณ บริเวณอาคารโดม โรงเรียนบางน้ำเปรี้ยววิทยา ทางสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้นำกิจกรรมเข้าร่วมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมภาษาอังกฤษน่ารู้ สอง กิจกรรมคณิตศาสตร์เจ้าปัญญา สาม กิจกรรมดอกไม้ประดิษฐ์ ด้านอื่นๆ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้มอบหมายนางสาวนิตยากิจเจริญชัย นางสาวยุวดีจันทา และนางสาวสุภาวดีอินทราชิต ครูผู้สอนคนพิการ รวมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับคนพิการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา รุ่นที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สำรวจสถานที่ความพร้อมในการเลี้ยงเป็ดไข่ที่บ้านนักศึกษาคนพิการ สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ